คุณหมอสุดท้ายอยากจะพูดอะไรไหมเอาเชิญครับ
ก็อยากจะพูดว่าหนูว่าคือเดี๋ยวนี้ค่ะในภูเก็ตมันมีต่างชาติกับคนไทยที่อยู่ด้วยกันเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
คืออยากให้ทั้งสองฝ่ายอยู่กันอย่างเคารพซึ่งกันและกัน
เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
ใช่ค่ะ คือไม่ว่าคุณจะเป็นคนอาชีพไหน มีประโยคที่เขาบอกว่านี่ถ้าเป็นเรื่องนี้ค่ะ ถ้าเป็นแค่ตาสีตาสาอะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่ดังขึ้นมาแบบนี้หรอก
อืม
อืม
หนูว่าคนไทยไม่ควรจะรู้สึกแบบนี้
ครับ
คนไทยทุกคนมีสิทธิเสรีภาพของตัวเองในแต่ละคน
อืม
หนูว่าไม่ว่าเราจะเป็นหมอหรือว่าอาชีพอะไรก็ตาม ทุกคนเท่ากันหมดอะค่ะ แล้วก็การทำร้ายร่างกายเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ยอมรับได้ในสังคมไทย หรือไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามอะค่ะ
ครับ
หนูว่าถ้าเราอยู่กันได้พูดกันดีๆได้อะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
ก็น่าจะดีกว่านี้
เข้าใจครับ
คือหมอทันหมอทันดาวเนี่ยหมอทันดาวเนี่ยเป็นลูกของตาสีตาสา มีญาติเป็นตาสีตาสา เพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีสิทธิพิเศษอะไรเลยครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น
โอ้
อย่าไปคิดว่าหมอหรือเปล่า ให้ให้มีความเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย
ครับ ครับผมเอาละครับแล้วก็